ก็ประเภทหน้าวันนี้ก็จะเป็น วิธีตบบอสแล้วนะทั้งห้าตนในช่วง Nightmare แล้วก็ผมรีจาก Holy Shock นะมาเป็น Hemmerdin เต็มตัวแล้วอ่าโอเคก็ Hammer เนาะเต็ม ยี่สิบ แล้วก็ไปที่ Offensive เนาะ Blessing Aim เต็ม Concentration เต็มอ่า โอเคซึ่งสาม skill นี้เต็มมันก็เออแต้มมันก็จะเหลือลงวีโก นี่แค่หนึ่งอ่ะโอเคไป เรามาเริ่มที่บอสที่หนึ่งก่อนเนาะโอเค เนาะก็ค้อนเอาละแรงใช้ได้ละมันก็ประมาณดอก สองพัน กว่าละขนาดวีโกยังไม่เต็มนะเอออืมซึ่งเร็วมาก อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูที่บอสที่สองกัน โอเคเนี่ยก็ยืนไล่เลยชิวๆเลยโอ้ยอืมง่ายขึ้นเยอะชีวิตนะโอเคเดี๋ยวไปต่อที่เมฟิสโตกัน ก็ยืนไล่เลยอืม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 ตอนในคลิปเนี่ย fast cast rate ผมกะแปดสิบเนาะ โอเค ไป ปุ๊บตบเดโบกัน โอเคเหมือนกันเดโบก็ยืนไล่กันเลยอืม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 โอ้โห โอ้โหง่ายขึ้นเยอะอืม อืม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  ก็ไม่ต้องกลัวนะช็อตไม่ตายหรอกอืมโอเคเรียบร้อย Titan Revenge <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูบอส wave เนาะบอส wave ของเบลแล้วก็ตบเบลกัน โอเคเนาะก็ยืนไล่แบบนี้ได้เลยเนาะ fast cast rate แปดสิบแล้วก็ base him เต็มแล้วก็ base im เต็มยี่สิบแล้วก็ concentration เต็มยี่สิบอะเนาะเออซึ่งมันสาม skill เนี่ยก็พอที่จะแบบเออ skill ทีเดียวตายแล้วเนาะโอเคเนี่ยคุณก็ยืนไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยอืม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  ลูกน้องแทบไม่ต้องทำเลยคุณนะยืนไล่อย่างเดียว เนาะ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะถ้าเราไล่ทันก็พอ เนี่ยก่อนมันจะปล่อยมาแล้วก็ไล่รอเลยอืมเนาะ ปับปับอืมอืม ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเลือดเราก็เยอะไงพาลาดินเลือดเยอะ โหนี่ขนาดจะไม่คอทูอาร์มาเนี่ยเออแบบเลือดเยอะอยู่แล้วมันเป็นทุนเดิมแล้วแล้วก็แบบคือ มันใช้แต้ม skill น้อยในการแบบทำ item ไงอืม ซึ่งเถื่อนมากอืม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  ไล่เร็ว โอเคก็ยาวๆไปพิษหลอดลงมาก็ตายอืม มินเนี่ยนตัวต่อไปลงมาก็ยืนได้ไม่นานตายเหมือนกัน ซึ่งเถื่อนมากๆเริ่มเถื่อนแล้วเริ่มเถื่อนแล้ว ภูมิใจโอ้โหเล่นกันตาเหลือกเลย เออเออกว่าจะได้เทมอืมอืม อืม โอเค ไปแล้วก็ไปตบเบลกัน อืมโอเคก็ยืนไล่ไปแบบนี้เลยเนาะโอเคเข้าไปใกล้ๆเนาะก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่าองศาของค้อน มาจากตรงไหนก็สามารถดูคลิปคลิปด้านบนได้เลยเนาะโอเคนี่คือยืนไล่แบบนี้เลย โอเคเรียบร้อย โอเคครับก็จบไปแล้วเนาะการตบบอสทั้งห้าตนในช่วง Nightmare ของ Hemmerdin เนาะก็ผมทำไว้ทั้งสองคลิปเนาะเป็นเอ่อตบกับ Holy Shock Seal เนาะกับเป็น Hemmerdin เนาะคุณก็จะ เห็นความต่างเลยว่าโอ้โหแบบเถื่อนมาก Hemmerdin เนาะโอเคก็พอนี่ขนาดของยังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เนี่ยโอเคยังเถื่อนขนาดนี้เลย โอเคก็ช่วยคุณแบบ เล่นง่ายขึ้นเนาะก็ขอให้คุณได้เล่นได้ง่ายขึ้นจะได้สนุกกับเกมมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะโอเคครับก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจเนาะเพื่อที่ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเพื่อคุณเนาะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ